ลาท่ากบนะครับ ห้าสิบ เมตร ครั้งที่ สี่ ของผมนะครับนะผมจะว่ายได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ผมจะใส่เต็มแม็กเลยนะครับ ไม่ยั้งเลยนะครับนะจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย
พร้อมแล้วนะครับ เข้าที่ไปนะครับนะออกตัวไปแล้วนะครับ กบ ห้าสิบ เมตรนะครับ กบ ห้าสิบ เมตรว่ายไปกลับนะครับสระยี่สิบห้า เมตรนะครับนะไปกลับก็ ห้าสิบ เมตรนะครับ ออกตัวไปแล้วนะครับนะตอนนี้ไปลุยลุยไปไปไปเร่งเร่งทำลายสถิติเดิมให้ได้นะครับทำลายสถิติเดิมนะครับ สถิติเดิมครั้งที่สามว่ายไว้ทั้งหมดทั้งหมดนะครับ สี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับทำลายสถิติครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ รอบนี้จะว่ายเท่าไหร่ลองมาดูนะครับนะตอนนี้กลับตัวมาแล้วนะครับ จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ ห้าสิบ เมตรนะครับนะตอนนี้ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ เร่งเร่งเร่งเร็วเร็วเร็วครับ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับนะผลการจับเวลาท่ากบครั้งที่สี่นะครับได้ สี่สิบ วินาทีนะครับทำลายสถิติเดิมไป หนึ่ง วินาทีนะครับนะ